จับสายมากินคอมัน
กิน
กินในเบิร์ดเลยทั้งเนี่ย
กินอีก
พี่
กิน เอาเบิดเลย
ดักคอมันไว้กินอีกกินอีก
กินอีกกินอีกกินอีกกินกิน
กินคอมึงเหลือบานนี่
มันยิไม่แหลมงุนยิดแล้ว
อย่า
แผ่ออกเลยเด้อแผ่ออกเลยเด้อ
เอา
อยากเห็นฝีมือป่ะ
มา มาหยังกัน
นั่นแหละ
ต่อข้อมึงอีหลีเหลือมึงเด็กนกไผ่
ออกไป
กินข้อมึงอยู่เลยจับดากจับเงินบ่บ้าเฮีย ไป
ห้องกากากได้เสมอ
นั่นแหละออกไป
ไปมึงไปใส่บ้าน
นี่ไหม
เขาฮอต
หัว
รวมเขาฮอต รวมเขาฮอต
เข้าใส่ มา
ได้แก่เสมออีกล่ะตานี่ก็ได้ เออมาได้เว้ย
เดี๋ยวโอ้ย
ไปเขาฮอต
เขาบ่ได้
ไปเข้าใส่
เมื่อมาเขาเนี่ยควางคือกันเนี่ยเลย
อืม
ไป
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 เดี๋ยว ห่วย เข้าฮอต
ไป สี่ไปมือน่ะสี่ไป
ไล่กิน
ไป
เสมอมา
สี่เอา เฮ็ดปุ๊บปุ๊บมือน่ะ
อืม
เฮ็ดไว้
อืม
เอาเถอะแม่
อย่าอย่า
ยัง
อย่าอย่าบอก
เออ
เอา
จับกิน จับกิน
เออเฮ็ดไป
เออ
เฮ้ย
อ่าอ่าอย่าเลี่ยมเลยกันอย่าเลี่ยมอย่าเลี่ยม
โอ้ย มา
เอ้ย
เออไปกัน
โดนโบดเขาจับนั่นแล้ว
ไปแดกข้อมึงละบาดนี่ตายพี่ละมึงนั่น
ไป
จับดากเนี่ยเออ
แดกข้อมึง
บ่มีตัวอย่างแล้วถอยขึ้นมาอาจารย์มืดตัวอย่าง
อ้าว ต้องมี
เอ้าเจ้าก็มีอยู่กันแหละเออ
เออถอยไป
ถ้ามันมาหนีเขาไปใส่เอา
ก็กินตัวเนาะ
ไอ้นี่นี่
ไม่
ไป เอา
ก็แลกกันคนละตัวก็เดินขึ้นมาเออ
เอา
เสมอ
เอา
โอ้ยบ่เสมอนะ
เด็ก แดกข้อมึงเลย
นั่นยาล่อๆถอยๆยาล่อๆถอยๆ
เดี๋ยวสายกลางก่อนเดี๋ยวสายกลางก่อน
เดี๋ยวแต่
แพ้ได้ป่ะเนี่ย
สายกลางก่อนเดี๋ยวสายกลางก่อน
กิน
เดี๋ยวสายกลางก่อน
เออหมุน
จับกิน
หมุนมาหมุนมา
ให้เขาบอกเขาให้เขาบอกเขาเนี่ย
เขาเขาฮอตเขาอยู่แล้ว
เขามาได้
นี่ยังที่เขาว่าได้เขาเสีย
มากสูงกว่าบาด
เนี่ยแหละมาเนี่ย
มานี่
กิน
ไล่กิน
หมุนไปอ่ะ
เข้ามานี่ เล่นไหน
เอา
ตาหนามยังใส่ละ
<laughs> มึงจะแป๊บอยู่นี่นะ
เออ
เออ
แดกข้อมึงเขาไม่ฮอตนั่น
ปัตตานีจับสายกลางไหมอ้วม
โอ้ย
อืมเบิดซิดแล้วบาดหายย่อยแล้วบาด
ไป
เฮ้ยจับกินไงพวด
เออเอา
ได้เฮา
เอา
เขากินนอน
กิน
เอากินตรงนี้อยู่ดิ ท่านบอกว่า เอ้าลองเบิ่งวะกล้าขาบ่แค่นั้นล่ะ
ไม่ไง
ขาจังเลยวะ
ขายยังไงวะ
เอาฮอตขาดิ
ขาเนี่ย
เออมา
สูสีละ
เขาฮอต
บอท่าน
โอ้ยบอดท่านเลย
เอ้ยเด็กแกจะมือยังวะ
ไหนเขาจะแล้วมั้ง
คือไปขาให้เขาขาแล้วลบมาทั้งพี่ก็ได้
เขาบ่ฮู้บ่มือน้ำนะบ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดกับมือน้ำแต่เนี่ยแต่ระดับอาจารย์ว่าเออเล่นมือน้ำ
เออแม่นอยู่อย่าไปหาเล่นมือน้ำต่อปล่อยเป็นจงไว้
ชนะมือน้ำเขาก็สิว่าโอ้ยอ่อนอีกแล้ว
บ่อยาก บ่อยากเสียมือนะเดี๋ยวนี้เรียนไปซื้อ
ไปกิน จงไว้เป็นสีน้ำแข็งซะมือเนี่ยมือน้ำ
แม่นเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วไว้ไปซื้อน้ำแข็งพอได้ใส่ไปซื้อน้ำแข็งสอง
เออ
เอาแต่แม่
กับดังไฟต้มน้ำร้อนตอนนั้น
บอกเลยได้บ่แม่นบ่บอกได้
ยุ่มหนังมันล่ะนี่ เออมึงเป็นไหนบอสองมึงตี
โอ้ยสองปี
เขาสิถึกสองอีกเลยนี่เนาะ
เออ
จงมือนำไว้แน่ไว้แต่ดังไฟ
ที่ถือสองอะไรว่ามึง
เออสิบสองก็ตรงนี้ก่อนนะ
ไปซื้อน้ำแข็งยัง
กิน
กิน
กินอีก
กินมึงอีกดิ
เออ
บอกบ่คิด
ขาด
กินอีกกินมึงอีกดิ
ขาดมากเนี่ย
เป็นไดเท่ยำคอมันเอาจนเดือดดังมันแตกออกคน
วุดบ่
เดี๋ยวจะบอกเนี่ยลงไปว่าปานนั้น
กิน
บ่เขา
เขาไปบ่มี
กินเอามันจับสายมากิน
กิน
กินเบิร์ดเลยทั้งเนี่ย
กินอีก
กินเอา
ดักคอมันเลย
กินอีก
กินอีกกินอีก
กิน
มือนำไหนมือนำอ่ะ
เขามาสิบสอง
แพ้ย้อนมือนำนี่ละ
เขากินเขากิน
เอากินคอมัน
คนเออ
อย่าให้มัน
กินเลย
แพ้ย้อนมือนำนี่ละ
จับไว้นั่นแหละจับไว้นั่นแหละ
พี่เลี้ยงย้อนผ่า
โอ้ย
เขาไม่หดนะ
บอกบ่บ่หนาเอาเบิดเลย
เขาไปตรงเลยเออ
ไป
กิน
กินมันหมด
กิน
โอ้ยที่สองที่สอง
มาไปใส่ไปใส่
เอา
เอา
โอ้ยเลี้ยงในสอดเรือโยนไหมนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็น
คุณหาไปจอบคุณหาอื้อ
เอาไปนี่เราเงี้ยสองเอาสองกับสอง
อย่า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 ไปหิวโอ้ยหมากดีๆไหม
ดูเสียงดูเสียง
มันมาอย่าง
มาอย่างนี้เรามากิน
เอาปล่อยรถปล่อยรถเขาทั้งนั้นละ
ที่ไปใส่เดิม
ปล่อยรถเออไปแล้วพูดละอาจารย์ไปเลยเพิ่นเขาบ่ได้แล้วติดโอ้ยไปพูดละ
อันนี้นะไปพูด
บ่แมนหมากนั่นละเออ
ในตอนนี้แล้วหนีเลยเนี่ย
เออ
เต้า
โอ้บ่ต้องเออไปเลยเออกักสอง
ยุ่ไม่ขึ้นเลยวันนี้
เอาเห็ดยัง
ป๋ามาแหลม
เขากินสองน่ะเออนั่นล่ะ
วันนี้พี่เลี้ยงป๋าแหลมเป็นอย่างนี่แพ้สีตาติดแล้วเนี่ย
เข้าฮอต
ไป
เอากินกินกินให้กิน
กินสองกูนะนำไปพุ่นอ่ะ
เอาลืมเบิ่ง
มา
เอ้ย
มาเว้ย
มาแล้ว
ไม่มาซะด้วยมานิ่งซะด้วย
เจ็ดเค
ส่งเข้าไปอาจารย์
กิน
โคตรเท่อะครับ
เออสามสี่
นี่กูก็ยื้อเป็นบ่เบิ่งหมากว่าน่ะ
กินรถเขาไม่เออ
เอาใส่
นี่ละ
เออมันไปใส่ไม่ได้หรอกเขาเอาอย่าไปจ้างตัวนี้ตัวนี้
จากตัวนี้เราก็เขาฮัดยังเรียกกันเสมอเอออ๋อ
หักขาจะเข้าแต่ฮอต
หักขา
อย่าเข้าแต่ฮอตก่อนนะ
จะเข้าแต่ฮอตจิตใจอยู่กับแต่ฮอต
แตง
นั่งสูงแท้
แตงกงแตงกวาอย่าให้ขาด
ไม่เห็นบ่ ผมโกงมาตะกี้นี่เบิ้งเห็นบ่
เห็นโกงตัว
แตงกงแตงกวาอย่าให้ขาด
มือนิ่งๆเยี่ยม เออ อย่านะนี่ว่า
กิน
อ่าเลี้ยวมาใส่อ่ะ
สามเนี่ยนะสามเนี่ยนะ
เออสามมาเลย
มีหรือว่าเข็มอ่ะ ไปยิบตาถึงเลย
ถึงตาดิ
ถึงที่ตา
ตา
จับดิ
ตาแตก
ไป
ไป
เอาเลยบอกว่า
เอารถ
เอาวะ เข้าไปหนีมันก่อนนะลองเบิ่งก่อนนะหมากบ่ยี่เหลี่ยมนี่
เอามาหยัง
เข้าแจดิ
กูไปนี่มึงไปใส่เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวแต่เจ้าเลย เอาอีเลีย
เออ
เราสิมาอย่างนี้เข้ามุมก่อน
อ่าฟังลำไปเขากินมันโลดไปยัง
เซยบ่ปาก
เขากินหมดแล้ว
มาโลดบ่ยาก
ยายบอกนะ
เอาต่อไปนี่ไปไหน
เริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง
อือ อะไรกินมัน
เสย บ่ได้ตัวนี้ เอาต่อออกถือสองโอ้ยสองชนบท
บด
โจมโจมโจม
โอ้ยมากหลายอยู่หลายอย่าง
เออย่างตัวพุ่นย่างตัวนี้ย่างตัวพุ่น เออ
ไป
แม่นบ่
อะไรกินมัน อะไรกิน
กินอีกก่อน กินมันไม่กองกันเลยกินโลด
เออ
เดี๋ยวฮอตได้นี่
โอ้โห
ต้องหนี
เอา
จำหนึ่งก็ที่เอาเนาะโอ้ย
ฮอตได้นี่
กูบอกให้เบิ้งมันว่ะ
มาได้หนีมาไหนไก่หมากจะไปว่างไปไก่หมากยัง
เอากินไหนกิน
เห็นเขียวๆไม่ได้เลย สายเขียวนี่เหรอ
เขาฮอตเหรอ ไม่ได้ขาม
ผ่านแล้วเฮา
พลาดพลาดได้เป็นฮอตแล้วเจ้าอ่ะ
จวด จวดอีกจวดอีกจวดอีกจวดตาหนึ่ง จวดตาเดียวตาเดียวแย่เออแย่ร้อยสุดแบบเออแย่นั่นนะอย่าให้บอกแม่
จำหมดจะออกไหมเนาะ
เล่นบ่เก่งกับกูเอาอันตัวคนเฮาไปกินอย่างไร มาอย่างเดียว
เริ่มยอมรับแล้วไปกิน
มาอย่างเดียวนี่
กินข้อมัน
เจ้ามาอย่างพ่อใหญ่แหลม
ตอนทีมกินสองแล้ว
เฮ็ดหยัง
ป่าบ่ลงว่าต้องหา
หนี กินว่า
หักขา
หักขา
เนี่ยมัน
แล้วบาดนี้
มันนี่เพียมันนี่ละ
ไป
มึงบอกกูนี้
มันไงเขากินซองล่ะเขากินซองแล้วน่ะ
ใส่
เขาเขาฮอตได้แหละ
โอ้ยเว้าบ่คิด
เขาเขาฮอตรถ
บ่ได้
ต่อทีม
เนี่ยต่อตัวนี้
นี่คือกันตัวหมากนี่ก็ได้
น้อยปี
โอ้ยหาขาไม่มีประโยชน์ทำกันละมากอ่ะ
พี่ได้นี่เนาะ
อุดไว้
ไป
ที่มองใด
อุดไว้
เอาอุดไปเห็นยัง
เปิด
มันก็กระวดเลยเว้ย
เอาแล้วก็ต่อแล้วเขาต่อแล้วล่ะ
อืม หวานจังบักสังบ่มึงหวานตายพี่บ่
ต่อแล้วล่ะ
ให้กินฟรีเราเป็นยังไง
อืมกินก็กินแล้วเขาทำไมก็ได้
ไอ้
ไปยังต่อต่อต่อฝั่งนั่นน่ะ
กิน
กินตัวนั้นก่อน
ไป
เป่านี้เป่านี้ เป่านี้ต่อเข้าต่ออยู่แล้วล่ะ
กินบ่ทันเลยนี่เนาะ ไปเฮา
หมากทับสาม
ไปเฮาขามก่อน
ให้มันเขาโหลดทอดแบบยื่นไปสองตัวให้มันเข้าตาได้ก็ได้ลูก ยื่นบังนะก่อนเออ
ไปเฮา
ว่ามันเข้าตาผีเลยเนาะ เขาเขากินได้หมอ
เอาฮอต
เอาฮอตเอาฮอต
ไปขอฮอตอีกครับ
อืม
ไปเฮา
ฮอตออกมา
ฮอตออกมาพี่
โอ้ยจับกินรถเพียงนี่
หนีหนี
คือได้กินอยู่ว่ะเอ้าอยาก
โอ้ยโคตรกันเลยว่าวันนี้นี่อยู่โคตรกันเลยวันนี้
เป็นได้บ่ได้เกิด
ขายังไม่ได้เกิดขายังไม่ได้เกิด
อันทักขาเป็น